I
เออเออ
E ก็คือ M
เออ ที่
S ก็ Self Business
เออ
หรือว่าอาจจะเป็นอาชีพอิสระต่างๆ
ใช่ใช่
อันนี้ก็คือ It อันนี้ก็ Investor
อืม เออ
โอเคครับอ่าจากที่ครั้งที่แล้วที่ผมอ่ามาเล่าให้อา อาฟังว่าผมเจ๊งไปตรงไหนหลังจากที่ผมได้อ่านหนังสือเล่มนี้ ผมก็สามารถวิเคราะห์ออกมาเองได้ว่าตัวเองทำพลาดอะไรไปบ้าง ก่อนอื่นเลยอย่างแรกผมที่ผมขายคิดแคท ผมอ่ะ อยากทำ B ตัวนี้
เอออยากเป็นบี
อยากเป็น B แต่ผมอ่ะไปทำ S
อ๋อ
ทำไมถึงไปเป็น S หนึ่งเลย ผม ผมงกเงิน ผมไม่อยากจ้างคน ผมไม่อยากทำอะไร ผมพยายามทำทุกอย่างด้วยตัวด้วยตัวเอง ตั้งแต่การสั่งของ ออเดอร์ อ่า วิ่งหาร้าน ทำนู่น ทำนี่ ทำนั่น ซึ่งโอเคเราประหยัดค่าใช้จ่าย เราประหยัด cost ได้ แต่เราจะถูกจำกัดด้วยเวลา
อืม
พอเราถูกจำพอเรา
อืมนี่แหละสำคัญเลย
เนี่ย
พอเราถูกจำกัดด้วยเวลาปุ๊บ
ใช่เลยใช่เลย
มันทำให้ อ่า ตัวเนี้ย มันขยายไม่ได้ พอมันขยายไม่ได้เสร็จเนี่ย เราก็ต้องมาสู้กับตัวเอง ทำสู้กับตัวเองในเวลาที่จำกัด แล้วเรายังไม่ได้มองถึงว่า คู่แข่งทางการตลาดคนอื่นที่เขาสามารถ คือคือสินค้ามันเป็น mass product ต้องเข้าใจว่าใครจะทำก็ แล้วมันใช้เงินทุนไม่เยอะ แค่สั่งของจากญี่ปุ่นมาแค่เขาสั่งของมาเยอะกว่า
อืม
ผมก็เจ๊งแล้ว
อืม
เนี่ย ผมก็ทุ่มทำอะไรไปแบบออเดอร์สินค้า เซลล์ด้วย อ่ะขายเองด้วย
อืม เออ
บัญชีอีก
เออเดี๋ยวเขา
การเงินอีก
มันนี่เออ
อืมโอ้โหนี่
ไปเนี่ย
ไฟแนนซ์
โอ้โหเจาะลึกเลยเจาะลึกได้แล้วเว้ยคนคนสี่ด้าน
ทำ ทำทุกอย่าง ทำทุกอย่าง ในขณะที่ตัวเองอ่ะ คิดว่าตัวเองกำลังทำตัวนี้อยู่
แต่เราอยู่นี่
แต่เราอยู่นี่
อืม
อ๋อเขาแค่มีเอ่อ
แต่เราอยู่นี่ สุดท้ายครับ พอเจ้าใหญ่เอามาลงตรงนี้ก็พังทลายไป
นานแค่ไหนที่เป็นตรงนี้
เนี่ยปีหนึ่งครับ ปีหนึ่ง มหาลัยปีหนึ่งทำตัวนี้ อ่าครับ เสร็จปุ๊บก็ ก็ไป เป็นทำเครื่องเสียงนะครับ เป็นลูกจ้างทำเครื่องเสียง ก็ไปเป็น E อีก ทำหอพัก ตอนนั้นก็ยังไม่รู้หรอก แต่ก็ทำเป็น E ไว้ก่อน คือบอกเลยว่าแม่ให้เงินน้อยอะไร ต้องพูดถึงแม่หน่อยนะแม่แบบ
เราพูดเลยพูดเลย
แม่ให้ให้เงินน้อยให้เงินอาทิตย์อยู่พันห้า
เออ
ค่าลงค่ารถอะไรแบบผมก็พยายามคือเราเป็นนักดนตรีเนาะเราก็ต้องแบบเปลี่ยนเอฟเฟกต์ไปงานนู้นงานเนี้ยมันก็แบบมีค่าใช้จ่ายอะไรอย่างนี้เงินไม่พอก็นี่ไปเป็นพนักงานดูแลความสะอาด
อืม
ไปเก็บกวาดถูหอพักก็ไปเป็น E ครับ
คุณเอ็มไป
ไป employee
ที่
ไม่พอนะ
เออ
ทุ่มไอเนี่ยรู้แล้วไม่มีตังค์ไม่มีเงินทุนไปทุ่มแรงถมแรงทำ E อีก ถมแรงทำ E เสร็จมันก็แค่นั้นแหละครับวันละสามร้อยบาทมันก็คือวันละสามร้อยบาทอ่ะ มันก็ได้แค่นั้นแหละก็คูณไปเดือนหนึ่งสามสามเก้าก็เก้าพันมันก็อยู่แค่นั้นแหละก็เก้าพัน เก้าพันบาทก็อยู่แค่เนี้ย ความคิดของคนเป็น E
ความคิดคุณเป็นอีก
ฝั่งซ้ายทางด้านซีกซ้ายความคิดฝั่งนี้ เสร็จปุ๊บ ก็ยังอยากทำดีนะ
เออ
ตรงเนี้ยก็ยังอยากทำมีความใฝ่ฝันที่ยังอยากทำมันอยู่ตลอด
ครับ
ถึงช่วงออกจากมหาลัยแล้ว เสร็จปุ๊บ ทำธุรกิจเครื่องเสียง อ่าเริ่มมาทำ
เป็นบีแน่ๆ
คิดว่าจะทำเป็น B แน่ๆเป็น B แน่ๆเริ่มมีลูกจ้าง
เป็นบีแน่ๆใช่แน่นอนบุคลิกนี้ดีแน่
ใช่ครับมาเสร็จปุ๊บ มีทำเพจเอง เริ่มแบบว่าไปของานจากผู้ใหญ่
ๆอ๋อ
ผู้ใหญ่ที่เคยให้เราทำงานเครื่องเสียงมาก่อน เขาก็ส่งงานมาให้ แต่ไม่มีคอนวอยนะคอนวอยก็ไม่มี
คนงาน
สุดท้ายอ่ะ B เนี่ยกลับมา S กลับมา S ยังไงครับขนเอง ตอนแต่เช้าตื่นแต่เช้าขนที่ลงของนิดหน่อย
อ๋อ
ในขณะที่เป็น B ตอนนั้นเป็น Messenger เป็น Shipping แล้ว กลับมาที่บ้านตอนเช้าเรียนตอนบ่ายเป็น Shipping แล้วก็รับงานมีจ็อบว่างก็ไปทำตรงนี้กะว่าตรงนี้จะเป็น business แน่ๆทำเป็นธุรกิจ
Business owner เนี่ยนะ
แน่ๆครับเป็น business owner แน่ๆเรียบร้อยกลับลงมาตรงนี้
ไม่รู้ตัวหรือเปล่าหรือรู้แล้ว
ไม่รู้ตอนนั้นยังไม่รู้เลยครับไม่มีหลักการไม่มีการบริหารไม่มีอะไรทำอย่างเดียวอันที่บอกครับทำเข้าไปแต่วันนี้เราไม่พูดถึงเรื่องเจ๊งแล้วเราจะไม่พูดถึงเรื่องเจ๊งเราจะมาพูดถึงว่ามันเกี่ยวอะไรกับเงินสี่ด้าน
เออ เออ อืม
แต่ตรงเนี้ยไม่นานครับพังไปอีกเร็วกว่าตัวนี้อีกไม่ถึงหกเดือนเลย ทำไม่ไหวทำคนเดียวขนเองแบกเองลงทุนโอ้โหแล้ว sub bass subwoofer ตัวหนึ่งอะ
หนักเลยจริง
โอ้หนักอะใช่ไหมอาถูกใช่ไหม
อืม
sub subwoofer ตัวหนึ่งอะ
ซับวูเฟอร์
พี เอ ตัวหนึ่งอะ rack อันนั้นอะโอ้แบกเองหมดอะ E คง อีคิวอะไร
สิบยี่สิบนิ้วลำโพงยี่สิบนิ้วโอ้โห
หนักก็ไม่ไหวเอาลูกเอาเมียไปช่วยทำแล้วมันก็ไม่ไหวอะตาย ก็โอเคเราก็เริ่มฝ่อแล้วกลับมาเป็นพนักงานเต็มตัว ไปสอบกรมศุลสอบชิปปิ้งเป็น custom broker
Custom broker
ครับที่มีใบอนุญาตมี license อ่ะ
ซึ่ง
จนแม่ก็เริ่มใจดีนะให้ฐานเงินเดือนเริ่มสูงตรงเนี้ย
อืม
จนมาถึง ประมาณตอนนี้เงินเดือนผม สามสิบแปดเค
อืม
ก็ ก็กะว่าจะสอบตรงนี้แหละแต่ด้วยใจอ่ะใจมันอยากทำอ่ะทีนี้ก็มาเล่นอีกเครื่องขุดบิตคอยน์ มันนำเข้าเครื่องขุดบิตคอยน์อีก แต่ไม่รู้หรอกว่าเป็น B เป็น S แต่ตอนนั้นอะทำฉับฉวยแต่จริงๆมันก็คือ S นี่แหละครับ นำเข้าเครื่องขุดบิตคอยน์มาขายอ่ะ ก็ไม่นานตลาดมันพัง มัน crash เลย มัน crash เททิ้งอยู่ได้แป๊บนึงแต่รายได้มันดีมาก
แต่เช้าเลยแคสเลย
อ่าทีนี้จะมาพอมาเริ่มเป็น B ตรงไหนเริ่มเป็น B คือธุรกิจล่าสุดก็คือสปาหมวกกันน็อก
อืม
อ่าระหว่างที่ผมคุยกับ อาร์ อาร์ อยู่ตรงเนี้ยร้านผมก็ยังทำงานอยู่
อืม อ่า
เงินก็ยังเข้าบัญชี มีคนมาสปาหมวกมันก็ยังติ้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 งอยู่
อืม
มันก็เริ่มเห็นว่ามีความหวังแล้วที่ ที่มันจะมาเป็น B แต่มันยังไม่ได้เป็น B ใหญ่มันเป็นแค่ B เล็ก B ตัวเล็กแค่ว่าเรายังต้องทำทุกอย่างมันยังมันยังเป็น B กึ่ง S อยู่อะครับ
อ๋อเข้าใจตัวเอง
บางอย่างมันยังอย่างเช่นการสั่งของอะไรอย่างเงี้ยเรายังไม่จบตรงเนี้ยผมใช้พนักงานน้อยที่สุดแล้วก็ เอา พยายาม อย่างแรกเลยอย่างแรกเลยตัดเรื่อง ตัดเรื่องการทำอะไรที่ใช้ตัวเอง อะไรที่เรียกว่าไม่งกเงิน มันอาจจะเป็นอสังหามันอาจจะเป็นพันธบัตร มันอาจจะเป็นตราสารหนี้หรือเป็นอะไรก็ตามแต่
อืม
ที่ ก่อให้เกิดรายได้
ใช่เออ
รายได้จะต้องมาจาก asset
ทรัพย์สิน
อะไรถึงจะเป็น asset ล่ะอสังหาใช้ asset ไหมหุ้นใช้ asset ไหม คำตอบก็คืออะไรก็ตาม ที่ก่อให้เกิดรายได้ อันนั้นคือ asset อสังหา ถ้าไม่ก่อให้เกิดรายได้ ก็ยังไม่ใช่ asset
อืม
ทุกอย่างจะเป็นแม้กระทั่งคนถ้าเราจ้างคน business ถ้าเราจ้างคน E จ้าง employee มาคนหนึ่ง
อืม
คนคนนี้สามารถทำเงินให้เราได้ บุคลากรคนนี้ คือ asset ของเรา
ทรัพย์สินอืม
คือทรัพย์สินของเรา
อืม
แต่ถ้า แม้แต่จะเป็น ทองคำ สมมุติวันเนี้ย
อืม
ทองคำทำ all time high เลย
อืม
ที่ สามหมื่น บาท
อืม
ทุกคนเห็นว่าทองคำราคา สามหมื่น บาท
อืม
ทุกคนเข้าไปลุมซื้อมัน
อืม
ลุมซื้อ buy เลย buy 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 ปัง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 
ซื้อซื้อซื้อ
สุดท้ายครับ มัน trap ไม่ได้เกี่ยวกับว่าเราถือทรัพย์สินอะไร แต่บางครั้งมันอยู่ที่ว่าเรารับมาเท่าไหร่
อืม
เรารับมาถูกขายแพงมันก็เป็น asset ต่อให้มันเป็นของ Lamborghini
เออ
โอ้ Huracan ตัวใหม่เลยคันละสามสิบล้าน เอ้าคุณซื้อมาสามสิบล้านแต่คุณขายได้สิบห้าล้านมันเป็น asset ยังไงล่ะ มันก็ไม่ใช่ asset
อืม
มันก็เป็นแค่ภาระตัวหนึ่ง
ใช่
ใช่ครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมคิด ถูกผิดไม่รู้นะ ผิดก็อย่าว่ากัน
อ่านี่โรเบิร์ตเลยแหละนี่โรเบิร์ตมาเองเลยเนี่ยไม่ผิดนะ
อ่ะโอเค
เออ
ต่อมาครับ ลบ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  อันนี้ก็
เอาผ้าลบผ้าลบผ้าลบ
ผมก็แจกแจงถึง E S I ไปแล้ว
อืม
ลบไปด้วยคุยไปด้วยลูกอย่าให้มันว่าง
โอเคครับ
ปากอย่าให้มันว่าง
ต่อมาก็คืออ่า
เออ
เรา แล้วไอ้สี่ช่องเนี้ย มันมีการเงินที่วิ่งต่างกันยังไง อ่า มันต้องมีจุดแตกต่าง
อืม
มันต้องมีจุดแตกต่างของการเงิน เสร็จ
อืม
แล้วก็หนี้สิน ราย วิบัติใช่ไหม ประมาณนี้ อันนี้คือหนี้สิน ทรัพย์สิน รายได้ ค่าใช้จ่าย คนกลุ่ม E ครับ Employee
อืม
คนกลุ่มนี้ การเงินสถานะทางการเงินเขาจะเป็นยังไง
ครับ
เมื่อเขามีรายได้เข้ามา รายได้เขามาจากไหนการทำงาน
อืม
รายได้เขาจะวิ่งออกทันที ไปค่าใช้จ่าย อาจจะเป็น ค่ากิน ค่าเช่า บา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  สุดแล้วแต่ จะวิ่งตรงออกไปเลย
อืม
จะไม่มาผ่านตรงนี้ตรงนี้เลย
อืม
ครับ เพราะฉะนั้นน่ะ เงินของพวก E เนี่ย จะหมดเร็วมาก
อืม
เข้าปุ๊บออกปั๊บ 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 ไปทันที ต่อมาก็คือพวก S S จะดีกว่า E หน่อย
อืม
เหมือนเดิม ค่าใช้จ่ายอะไรอีกภาษาอังกฤษไม่รู้อ่ะ อันนี้ A อันนี้ L S ครับ พวก S จะมี สมการทางการเงินเนี่ย ที่ดีกว่า E แต่ก็ไม่ได้ดีกว่า ถ้าไม่ได้ดีก็ไม่ได้ดีเลย เขาอาจจะมีรายได้จากการขาย ตรงเนี้ยขายอะไรก็แล้วแต่เซลล์มา อาจจะมาที่หนี้สินก่อน อาจจะเป็นการผ่อนรถ ผ่อนบ้าน เสร็จเหลือออกมา ก็จะไปเป็นค่าใช้จ่าย ค่ากิน ค่าอยู่ จะไม่ได้ทางตรง จะมีทรัพย์สินเป็นของตัวเอง อย่างเช่นการดาวน์บ้าน ดาวน์รถ ทำไมก็ยังไม่ใช่ทรัพย์สินนะ มันก็คือยังเป็นหนี้สินอยู่อะ
อ่าจริงจริง
มันมันก็ยังอยู่ในในในกรอบของหนี้สินนะ
อ่า
คือการที่เราไปดาวน์บ้าน การที่เราไปซื้อรถ เราคิดว่ามันเป็นทรัพย์สิน ฉันไม่ใช่เลย มันเป็นหนี้สิน มันเป็นภาระ ตราบใดที่ดอกเบี้ยบ้านเท่าไหร่ ดอกเบี้ยบ้าน อ่าฮะ ทีเนี้ยไอ้พวกเนี้ย S เนี่ย S เนี่ยยังดีกว่า เอาเงินมาลงตรงเนี้ย ซึ่งหนี้สินอาจจะขายทิ้งได้หรือไม่ได้ อันนั้นขึ้นอยู่กับบุคคลแต่ละคน แต่ก็ยังดีกว่าออกทางตรง
อืม
อันเนี้ยออกตรงเลย ไม่มีทรัพย์สิน ไม่มี asset
ไม่มีโอกาสมี asset เลย
ไม่มีใช่ครับ ไม่มีโอกาสในก้อนนี้เลยเพราะเราอย่าลืมว่าการที่เราจะมีหนี้สินนะ
อ่า
เราก็ต้องมีเครดิต
อืม ใช่
เราถึงจะมีสอง S ตัวนี้ได้
อ่า
เอาเครดิตไปค้ำถึงจะมีอันนี้ได้ อันเนี้ยก็คือจะเป็นแผนผังของ financial ของพวก S
yes
อ่ะทีนี้เรามาดูคนฝั่งขวา คนฝั่งขวา เขาทำยังไง เริ่มครับ มีได้ จ่าย ทรัพย์สิน หนี้สิน คนฝั่งเนี้ย ใช้ asset เพื่อก่อเกิดรายได้ ปล่อยเช่าก็คือบ้านหลังนั้นกลายเป็น asset แต่เราอย่าลืมค่าเสื่อมนะครับ ถ้าค่าเสื่อมอ่ะมันกินเยอะอ่ะ มันก็อาจจะไม่ใช่ asset ตรงนี้ต้องระวัง อ่ะเหมือนแบบถอดคำพูดมาเลยแต่จริงๆเอาคำพูดเขามาทางนั้นนะ <laughs> ตรงเนี้ย ต้องระวัง แล้วการที่เขาจะเกิดหนี้สินน่ะ หนี้สินของคนประเภทคนของด้านนี้นะครับ L เนี่ยต้องก่อให้เกิดรายได้ จะต้องไม่เป็นหนี้เสีย ไอ้พวกเนี้ย เนี่ยหนี้เสียทั้งนั้นน่ะ เนี่ย ต่อให้ไอ้พวกนี้มีแค่นี้ก็หนี้เสียอีกอ่ะ แต่พวกเนี้ยมันไม่ใช่หนี้เสีย อาจจะเป็น L L L เพื่อก่อให้เกิด B
อืม
แล้ว B เนี่ยก็จะก่อให้เกิด A เป็นลำดับ A ก็ต่อให้เกิด R
อืม
ในบทบทหนึ่งของเงินสี่ด้าน เป็นคืออะไรมีคืออะไรทำคืออะไรมีคืออะไร โรเบิร์ตเนี่ยเขากล่าวไว้ให้เราโฟกัสที่ว่ามี อยากมีอะไรล่ะสมมุติ อยากมีร่างกายที่ดี อยากมีร่างกายที่ดี เราจะต้องเป็นคนแบบไหน และเราจะต้องเป็นคนแบบนั้นน่ะแล้วเราต้องทำอะไรถึงจะมีร่างกายแบบนี้ คนฝั่งซ้ายครับ คนฝั่งซ้ายคนฝั่งนี้ สิ่งที่เขาอยากมีคือ รถ บ้าน กระเป๋า คือสิ่งที่อยู่บนจุดสุดยอดของคนฝั่งนี้ ที่เป็นอ่าเรียกว่ายังไงอ่ะที่เป็นด้านที่ประสบความสำเร็จของคนฝั่งนี้รถหรู
อืม
บ้านแพงๆนาฬิกานู่นนี่นั่นซึ่งเขาอยากได้พวกนี้เพื่อที่เขาจะเป็นคนฝั่งนี้ แต่ แต่เขาเป็นคนยังไง หนึ่ง ตอนเช้าอ่ะ
อ่า
ลงของอะไรอย่างนั้นอ่ะเขาอ่ะต้องเอาเอาแรงไปแลก เอาแรงไปแลกเอาแรงไปแลกเอาแรงไปแลกเงิน ไปยกของลงทั้งทั้งที่สุขภาพร่างกายก็ไม่ดีถามว่าไปยกของลงอ่ะได้ค่าแรงเยอะขึ้นไหมก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นน่ะ เงินก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นเยอะแบบโอ้ไม่ได้เพิ่มมาวันละพันมันก็ได้ขึ้นมาวันละร้อยสองร้อยอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ได้เพิ่มได้ มันก็ไม่ได้แบบเพิ่มเยอะอ่ะเสร็จปุ๊บ อ่า
เออจัดไปจัดไป
เขาทำไงต่อ ก็ทำไปเป็นแรงงาน เพื่อที่จะมีเงินแต่ถ้าถามผมนะคุณขายน้ำอ่ะ ขายน้ำอยู่อ่ะน้ำอ่ะมันก็แบบ
อะไร
เปลี่ยนที่ได้อ่ะแค่เปลี่ยนที่ขายให้มันแบบดีขึ้นอ่ะ
คุยไปอะไรก็คุยไปเลย
มันอาจจะได้แบบมันอาจจะได้เงินเยอะขึ้น
ยังไม่ได้เตรียมเรื่อง
เขาก็ได้โดยที่คุณทำงานเท่าเดิมอ่ะ
เตรียมตรงนั้นแหละ
อ่า
ไปลอง ครับก็
ปวด
ถมแรงถมเงินเข้าไปอีก
ครับ
เพื่อที่จะได้
ปวด
รถหนึ่งคัน
ปวดหัวพูดไม่ไป
ซึ่งเอามาทำอะไรก็ไม่รู้ใช้งานก็ไม่ได้เอารถไปหากินก็ไม่ได้
มันไม่หยิบมาดิ
แต่โอเครู้ว่าถ้าขับแล้วโอเค ก็เอาไป
อืม
แต่ผมไม่เอาผมขาย โอเคครับ ก็ ก็นี้ก็คือฝั่งนี้ แล้วก็มาฝั่งขวาอันนี้สุดท้ายแล้วครับ ตรงนี้ของคนฝั่งขวา B กับ I สิ่งที่เขาอยากมีก็คือ money เงิน เงินคำเดียวเท่านั้นซึ่งจะก่อให้เกิดอิสรภาพอย่างอื่น เขาต้องเป็นอะไร เขาต้องมี mindset ที่ดีก่อน สิ่งที่เขาเป็นก็คือเขาต้องเป็นคนที่มีความรู้ know how
เป๊ะเลย รู้ละใครจะต้องพูดคนต่อไป
know how
เป๊ะเลย
เสร็จปุ๊บ ลงมา นี่คือสิ่งที่เขาต้องเป็นความรู้ต้องมีความรู้ต้องมี know how ต้องมีวิธีต้องมี formula solution ต้องมี formula ในการจัดการ สิ่งที่เขาทำครับเขาก็เอา know how ตรงนี้ออกมาทำทำอะไรทำ B ไง ทำ biz ออกมา แต่เป็น L เลยนะเป็น labor เลยนะเป็นแรงงานเลยนะ ไม่มีสิทธิ์กระทั่งกระจะคิดเลยนะต้องขนของยกลงใช้แรงอย่างเดียวนะ แต่อันเนี้ยพอมีความรู้เสร็จปุ๊บเปลี่ยนความรู้เป็น business ใช้งานใช้แรงน้อยลงได้เงินเพิ่มขึ้น เสร็จปุ๊บ make money เอา make มันเอา money ไป I ต่อ จุดสูงสุดก็คืออ่า investor ระดับห้า นักอ่าเรียกว่าอะไร ทุนนิยม ครับ สำหรับหนังสือเล่มนี้นะครับ ย้ำไว้ก่อนว่าสำหรับหนังสือเล่มนี้แล้วเป้าหมายของหนังสือเล่มนี้ target ก็คือ มีเงินและมีเวลา โอเคครับขอจบการนำเสนอ
โอเคเยี่ยมมาก